รวมความชิบหายทางการเงิน ที่หากคุณไปทำเรื่องเหล่านี้ คุณอาจชิบหายได้ และนี่คือเรื่องราวที่ผมไปรวบรวมมาให้แล้ว ขอแค่ตั้งใจฟังให้จบก็พอครับ หนึ่ง ไปช่วยคนอื่นค้ำกู้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติเหล่ามิตรสหายชั่วโคตรแต่อย่างใด อย่าได้ไปช่วยคนอื่นค้ำกู้อย่างเด็ดขาด เพราะผมเนี่ยมีคนแก่มากมายที่ผมรู้จักไปช่วยคนอื่นค้ำกู้ แม้แต่ลูกหลานของพวกเขาเอง บางวันบางคืนนะครับ เขาอาจจะหายตัวไป แล้วเหลือหนี้ก้อนโตให้กับผู้สูงอายุที่ไม่มีแรงจะทำงานแล้ว เพราะงั้นเนี่ยไม่ควรไปค้ำกู้ให้ใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจเสียใจทั้งชีวิต เพราะคนที่ทำร้ายคุณได้มากที่สุด ก็คือคนที่รู้จักคุณมากที่สุดนั่นเอง สอง ให้เพื่อนยืมเงินเกินตัว หลายครั้งเราให้ยืมเงินเพราะความสงสาร แต่พอขอเงินคืนทีไรเนี่ยแทบจะกราบเท้าให้คืนเลยนะครับ หากอยากช่วยเพื่อนก็ควรช่วยในจำนวนที่เราเสียได้ หรือไม่ก็ช่วยเขาในจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่เขาอยากได้ ก็ถือว่าช่วยๆกันไป สาม อย่ารูดบัตรเครดิตจนเกินตัว บัตรเครดิตเนี่ยมันมีเหรียญสองด้านนะครับ ใช้ดีคุณก็เป็นลูกหนี้ที่ดี มีสิทธิพิเศษจากธนาคารมากมาย แต่ถ้าเกิดใช้ไม่ดี โทษนั้นถึงแก่ตัวคุณ ใช้เท่าที่จ่ายไหว ใช้เท่าที่คุณมีเงินจ่าย